สวัสดีค่ะนาน่า
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัศมีปามหนองบัวนะกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสตรีนนทบุรีค่ะ ตอนนี้ก็ขึ้นม.5 แล้วค่ะ
นาน่ารู้จักโครงการของพี่ๆอะค่ะ โครงการ ODOS อาสาปันความรู้สู่รุ่นน้องปีที่2นี้ได้ยังไงคะ
โรงเรียนเขาแนะนำมาค่ะ แบบว่าครูห้องแนะแนวเขาส่งลิงก์ไว้ให้ในไลน์กลุ่มแล้วหนูก็เลยเข้าไปฟังดู และทีนี้หนูก็ติดตามในเฟซไว้แล้วพอเหมือนพี่ๆมีพวกคอร์สมาก็เลยเข้าไปค่ะ
แล้วโครงการของที่พี่ๆจัดมาค่ะ นาน่าชอบคอร์สไหนเป็นพิเศษเพราะอะไรเอ่ย
น่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์นะคะ
เนเธอร์แลนด์เพราะอะไรเอ่ย
เพราะ พี่เขาพาไปเที่ยวแล้วเหมือนบรรยากาศมันให้มากเลยค่ะมันอากาศมันดีมากแล้วพี่เขาแนะนำสถานที่ต่างๆได้แบบว่าน่าสนใจมากอยากลองไปสักครั้งหนึ่งมากๆเลยค่ะถ้าเป็นญี่ปุ่นก็หนูคิดว่าพี่เขาน่ารักมากเลยค่ะแนะนำไปขำไป
แต่เนเธอร์แลนด์สวยจริงเราว้าวอะเนาะเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนใช่ไหมคะโอเคค่ะทีนี้อยากจะถามนาน่าต่อว่าทำไมถึงแบบอยากเข้าร่วมโครงการกับพวกพี่ในครั้งนี้คะ
ไปเข้าคอร์สแบบว่าพวกอาชีพพี่ๆเขาแนะนำมาแล้วหนูรู้สึกว่าพี่เขาให้เทคนิคเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการลงพอร์ตเทคนิคการเรียนต่อหรือว่าเราจะไปสายไหนดีอะไรประมาณนี้ค่ะถ้าหนูไปที่อื่นหนูเคยลองไปที่อื่นแล้วแบบเขาแค่แบบติวแต่เขาไม่ได้แนะนำอะไรพวกนี้อะค่ะคอร์สของ ODOS Volunteer มันน่าสนใจกว่าค่ะก็เลยอยากลองอีกครั้งแล้วก็ประทับใจจริงๆค่ะ
นาน่ามีความประทับใจอะไรต่อตัวพี่ๆวิทยากรหรือแม้กระทั่งต่อตัวโครงการเองคะ
คือพี่ๆดูแบบว่าทุ่มเทในการนำความรู้และการนำประสบการณ์มาให้น้องๆแล้วก็เทคนิคต่างๆที่พี่ๆให้มามันก้าวไปข้างหน้าได้มากกว่านี้อะค่ะแบบว่าให้มีเส้นทางในชีวิตตัวเองแล้วก็รู้สึกว่า เป็นประสบการณ์ที่ดีมากสำหรับการมาในคอร์สของ ODOS ค่ะ
ความรู้ที่เราได้ก่อนแล้วก็ความรู้ที่ได้หลังจากฟังพี่ๆแต่ละคอร์สมาหนูคิดว่ามันมีความแตกต่างกันไหมคะ
ต่างกันมากนะคะเฮ้ยการไปเรียนต่างประเทศมันอาจจะต้องน่ากลัวมากแน่ๆบางพี่ๆเขาก็ผ่านความยากลำบากมาเหมือนกันนะคะ ในใจก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราลองไปเราอาจจะได้แบบเปิดประสบการณ์หรือแบบว่าพลิกชีวิตของเราไปอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
ได้แรงบันดาลใจอะไรจากการฟังพี่ๆไหมคะ
เราอยากเก่งภาษาเราอยากลองไปบ้างสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ค่ะจากที่หนูดูดูมาหนูรู้สึกว่าบางทีมันก็เกินความคาดหวังไปแบบว่าหนูไม่คิดว่าพี่ๆจะให้เทคนิคเยอะโดยเฉพาะที่หนู ฟังมาจาก3คอร์ส คอร์สญี่ปุ่นเป็นคอร์สที่ให้ประสบการณ์แบบว่าเยอะมาก ถ้าเป็นพวกการเรียนหนูชอบญี่ปุ่น แต่ถ้าเป็นการพาเที่ยวชอบเนเธอร์แลนด์ เทคนิคการเรียนต่อหนูชอบ USA ค่ะ
ถ้าในอนาคตเรามีโครงการ ODOS Volunteer แบบนี้อีก หนูยังสนใจที่จะเข้าร่วมกับโครงการกับพี่ๆอยู่ไหมคะ
เป็นคำตอบที่แน่นอนค่ะว่าต้องมาแน่ๆ
อยากให้มีโครงการอะไรเพิ่มอีก
อาจจะเป็นเดือนแล้วแต่แบบว่าเดือนนี้ก็เราอาจจะพาไปพวกอาชีพ แต่ว่าเดือนอีก2เดือนอาจจะ 3-4 เดือน แล้วก็เราพาไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่า ODOS Volunteer มันจะแบบรู้จักเป็นวงกว้างมากค่ะ ถ้าพี่ๆยังทำอย่างนี้ต่อไปแล้ว ถ้าอยากให้คนเข้าเยอะๆแบบว่าน่าสนใจพี่ๆอาจจะต้องประชาสัมพันธ์ผ่านทางโรงเรียนผ่านทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าสมมุติว่าในอนาคตก็อยากจะถามน้องนาน่าว่านาน่าอยากจะทำอะไรเพื่อสังคมค่ะ
สังคมหนูคิดว่าหนูอยากจะรักษาโลกค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวพวกโลกร้อนขึ้นมาเยอะมาก ถ้าแบบว่าปีหน้าหรือปีอะไรอย่างนี้ อุณหภูมิเพิ่มมาอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าอยากจะให้แบบตัวหนูถึงแม้มันจะแบบเป็นสิ่งเล็กๆ ก็อยากจะแบบช่วยเป็นแรงกระตุ้นให้เขารักษาโลก มนุษย์ทุกคนอยากให้แบบว่าดูแลโลก
พี่นุชก็ขอเป็นกำลังใจให้นะ อยากจะฝากอะไรถึงพี่ๆวิทยากร พี่ๆทีมงาน หรือแม้กระทั่งพี่ๆที่เป็นผู้จัดโครงการนี้คะ
หนูอยากจะกล่าวขอบคุณเลยค่ะ ตั้งแต่หนูมาเข้าคอร์สที่นี่หนูว่าหนูได้ความรู้แล้วเทคนิคไปเยอะมาก แล้วก็ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ